สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับมนุษย์สะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มนุษย์มาเป็นแบบ นี้นะคะ มีที่คาดผมนะคะใน <laughs> เป็นฟักทองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ เดือนตุลาคมเนาะเข้าใกล้เทศกาลฮาโลวีนมาแล้วนะคะมนุษย์ก็เลยแบบว่าโอเคใส่อะไรให้มันดูแบบว่าน่ารักน่ารักนิดหน่อยเนาะก็มาเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆกันนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เรื่องราวที่มนุษย์จะนำมาฝากนั้นนะคะพอดีว่าเมื่อวานนี้นะคะมนุษย์ได้ดูคลิปของนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะมันมีเยอะมากๆเลยนะ มนุษย์ก็เลยตัดสินใจที่จะทำคลิปนี้ออกมานะคะ เพื่อที่จะ บอกกล่าวนะคะ แจ้งเตือนเพื่อนๆกันนิดนึงนะสำหรับใครที่มี plan มาเที่ยวเวนิสนะคะ อย่าลืมฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า สิ่งที่มนุษย์เห็นนะมันมีอะไรมั่งนะคะ ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้จะใส่ภาพเอาไว้ให้ดูนะ คือนักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลามาเที่ยวเวนิสเนี่ยเขาก็จะเดินไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็เดินลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าที่เวนิสน่ะมันเป็นเมืองอยู่บนน้ำนะคะอยู่แบบน้ำล้อมรอบนะคะดังนั้นหมายความว่ามันจะมีสะพานเป็นอะไรล่ะท่าน้ำอะไรประมาณนี้เป็นสะพานแล้วก็มีแบบว่าเป็นขั้นลงไปที่แม่น้ำที่ริมน้ำอะนะคะก็คือเหมือนเป็นท่าเรือเล็กๆเวลาที่แบบเรือจอดแล้วก็จะมีแบบ บันไดอะไรประมาณนี้ก็คือแบบบันไดเยอะมากนะคะดังนั้นเนี่ยหลายคนนะโดยเฉพาะแบบว่าที่แบบว่าไม่เคยมาแล้วก็ไม่รู้ไม่ได้อยู่บ้านริมน้ำอาจจะอยู่บ้านบนเขาหรืออะไรต่างๆก็อาจจะไม่ได้ get อะไรตรงนี้นะ เลยไม่รู้จะมาบอกว่า ถ้าเกิดมาเที่ยวเวนิสเนี่ยกรุณาอย่าเดินลงไปที่ step ที่เป็นบันไดลงไปถึงน้ำนะคะเวลาที่น้ำขึ้นมาบนบันไดเนี่ย มันก็จะมีความเป็นเขียวๆดำๆเป็นแบบลื่นๆอ่ะอันนั้นมันลื่นมากๆนะบางทีแบบว่าคือคนเดินอ่ะกูอยากจะเดินอยากไปถึงน้ำมากที่สุดอะไรประมาณนี้คือด้วยความที่แบบอยากใกล้ชิดน้ำอยากแบบไปนั่งใกล้ๆน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบมันอันตรายมากเลยนะเวลาที่เราเดิน step ลงไปอ่ะแล้วมันไปโดนตรงที่มันเป็นเขียวๆดำๆตรงนั้นนะคือตรงนั้นมันลื่นแล้วมันก็คือจะปลื้ดลงไปน้ำไปเลยนะ
Joe, no, don't do it!
คือหลายคนเนี่ยที่แบบบางคนแบบเดินถือกล้องเซลฟี่ถ่ายคลิปของตัวเองถ่าย vlog ของตัวเองเนี่ย
Joe, no, don't do it!
ลื่นลงน้ำไปเลยนะก็คือเหมือนประมาณว่าแบบ เขาไม่รู้นะคะว่าเนี่ยเดินตรงนี้แล้วมันจะตกน้ำลงไปนะตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆมาไม่จำเป็นต้องไปอยู่ใกล้น้ำขนาดนั้นนะนั่งอยู่ริมบนน่ะสุดแล้วน่ะดีสุดแล้วนะดังนั้น <laughs> ขอเตือนนิดนึงนะสำหรับใครที่จะ step ลงไปเพราะบางครั้งที่มนุษย์พาเที่ยวเนี่ยหลายคนแบบว่าอยากไปเดินใกล้น้ำมากที่สุดก็ลงไปมนุษย์จะแบบอย่าลงไปนะกลัวเขาจะลื่นตกน้ำไปนะคะกลัวเขาจะเป็นอะไรไปเนาะเพราะว่าถ้าลื่นลงไปเนี่ยคือแบบฟาดหัวแตก มีสิทธิ์เลยนะเพราะว่าอีกอย่างตกลงไปในน้ำเนี่ยพืดคือมันหงายหลังลื่นลงก้นจ้ำลงไปแล้วเนี่ยหัวเนี่ยอาจจะไปกระแทก กับพื้นปูนนะตรงนี้ก็คือเป็นอะไรอะไรที่อันตรายมากๆนะก็หวังว่าเพื่อนๆที่มาเที่ยวกันนะจะเดินเวนิสดูเวนิสอย่างระมัดระวังนะไม่ใช่ว่าถ่ายเซลฟี่ไปเรื่อยเดินตกน้ำก็มีนะบางทีแบบว่าเฮ้ยแบบ ไม่ได้ดูอะไรเลย <laughs> ฉันแบบว่าฉันอยู่แถวไหนอะไรอย่างเงี้ยเดินไปเดินมานะคะมันก็แบบว่าอาจจะแบบหลุดตกน้ำไปก็มีนะก็เอาเป็นว่าระมัดระวังกันนิดนึงนะสำหรับเวลาที่เราเที่ยวเวนิสนะคนเยอะๆอาจจะเบียดกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะตกน้ำได้นะ ก็เลยแม่นุชอยากจะนำมาฝากเอาไว้นะสำหรับเพื่อนคนไหนที่มี plan มาเที่ยวเวนิสนะคะหรือ ใครนะคะที่อยากได้ไกด์นำเที่ยวนะคะก็ติดต่อแม่นุชได้เช่นกันนะคะซึ่งแม่นุชก็รับพาเที่ยวในเวนิสด้วยนะแล้วก็บริการถ่ายภาพด้วยนะถ้าเกิดใครมี plan จะแบบว่าขอแฟนแต่งงานหรือว่าจะมาทำแบบว่าถ่ายรูปพรีเวดดิ้งสวยๆนะคะก็สามารถติดต่อแม่นุชได้เช่นกันนะแม่นุชก็รับ พาเที่ยวนะคะแล้วก็รับถ่ายภาพด้วยนะส่วนช่องทางการติดต่อนะคะก็ติดต่อมาได้ที่ไลน์นะคะ BKK Venezia เดี๋ยวมนุษย์จะขึ้นให้เพื่อนๆได้ จะได้บอกว่าเขียนได้ถูกต้องนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบดู Facebook นะคะก็แม่นุชมีเพจนะคะชื่อว่าแม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะก็สามารถไปติดตามกันได้ที่ช่องทางหนูนะก็จะเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะคะแม่นุชก็จะลงอะไรสัพเพเหระเลยนะก็จะไม่ได้เป็นเรื่องบรรราวอะไรเท่าไหร่นะก็คือแบบเป็นการแบบ พูดคุยกันนะคะมีการลง story อะไรต่างๆนานานะก็จะอยู่ตรงนั้นซะส่วนใหญ่เนาะส่วนช่องทาง YouTube เนี่ยก็จะเป็นคลิปคลิปไปนะก็จะไม่ได้ค่อยมาแบบว่า ลงอะไรแบบว่าเล็กๆน้อยๆขนาดนั้นนะก็เอาเป็นว่าใครถนัดตรงไหนนะคะก็สามารถติดตามกันได้นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะ มาดูภาพถ่ายของแม่นุชนะคะเพื่อเป็นการตัดสินใจบางทีแบบเฮ้ยอยากที่จะแบบว่ามาแต่งงานมาพรีเวดดิ้งนะคะ รูปภาพเราโอเคไหมนะคะก็สามารถที่จะเช็คได้นะคะที่ Instagram นะคะ Two Kids Photography นะคะก็เป็น Instagram ของแม่นุชเองนะคะแล้วก็ที่ช่อง Facebook ด้วยนะคะก็มีเพจชื่อว่า Two Kids Photography นะคะก็เพื่อนๆสามารถที่จะ ไป search หากันได้เนาะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมันก็ปิดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณคลิปวิดีโอจากทางFacebook ด้วยเนาะแม่นุชก็นำภาพของคนอื่นมานะไม่ได้เป็นคนถ่ายเองนะคะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข happy นะคะกับการใช้ชีวิตกันนะคะใครมีอะไรอยากคอมเมนต์อยากจะระบายอะไรก็สามารถที่จะ เขียนคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้มนุษย์ด้วยนะคะจะได้มีแรงนะคะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะส่วนวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ